แต่ยังมักอยู่เนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดได้ กำลังใจยายแหน่เด้อค่ะเด้อ บ้านน้อยๆหลังนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อค่ะ คงสิได้จักสิบห้านาทีนี่แหละเนาะค่ะ สิบห้านาที เปิดไฟแล้วแจ้งแหน่บ่ แจ้งแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แล้วแล้วยายลองเบิ่งว่าการมาไลฟ์สดแล้วมันสิเฮ็ดให้ยายกำลังใจยายแหน่เด้อค่ะเด้อ บ้านน้อยๆหลังนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อค่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปนั่นล่ะค่ะเรื่อยๆตามสภาพของเราเนาะค่ะ เรายากเราก็เฮ็ดตามยากเฮ็ด เพื่อว่าลูกหลานกลับมา ดำเนินชีวิต อยู่ไร่อยู่สวนคือยายเขาก็สิได้ ผู้ติดตามก็ยังบ่ทันถึงครึ่งทางอยู่ เวลา ยังหลาย อยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้ถึงง่ายดอก สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไลแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายสิมาไลฟ์ยืนยันตัวตนเนาะค่ะ เพราะว่า เอ ไอ คงสิได้จักสิบห้านาทีนี่แหละเนาะค่ะ สิบห้านาที คงสิได้อำลาเวทีละบัดนี้ยายมีเวียกอยู่เนาะค่ะ สิได้ไปรดผักปลูกผักละค่ะพี่น้อง รดหญ้าผักเนาะกดไลค์คอมเมนต์หมู่ได้บ่เนาะค่ะ คันเฮ็ดได้ก็แปลว่า อั่นไลฟ์สดเยียวยาทุกสิ่ง เนาะค่ะ ก็เลยเป็น ว่าบ่มีเวลาที่สิมาไลฟ์เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นหาว่า ฝนมีดแล้วยายก็พอดอกค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายให้เพิ่น เริ่ม ว่ายายเป็นของปลอม อืมกดไลค์บ่ได้หลายมื้อแล้วค่ะบ่ได้ตื้ออยู่ เอ ไอ เพิ่นเซาให้เล่นนำแล้วเนาะ ไปมาเพิ่นบ่อยากได้เฮาแล้วประมาณว่า ก็รับมีดไปพร้อมค่ะพี่น้อง รับมีดกรีดยางเนาะค่ะ ของมันคือมืดแต่เนาะบัด ใส่เอฟเฟกต์เบิ่งกันดู แต่ยังมักอยู่เนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดได้ อัดไว้เนาะ อืมคุมื้อยายเฮ็ดเสียงอัดไว้หรือเสียงบ่คือกัน เฮ็ดเป็นเนาะค่ะ ว่ายายเฮ็ดมาแบบนี้เนาะค่ะ ก็สิบ่ได้ ลำบากปานใดเนาะว่าก็ลองเบิ่งซื่อๆเพราะว่ามันคอมเมนต์บ่ได้สองมื้อแล้วค่ะ ให้ลงคลิปมื้อละสี่ห้าคลิปแต่ว่าบ่ให้คอมเมนต์นี่มันแม่นอยู่บ่ นะคะให้ เอ ไอ เพิ่นเห็นหน้ายายแหน่ เพิ่นยังว่ายายเป็นของปลอมอยู่ ได้อยู่ซื่อๆนี่ล่ะค่ะ จักหน่อยย้านแม่นเพิ่นสิบ่ให้เล่นนำแล้วอยู่ ย้านได้อยู่เรือนก็เลย ยากหลายแต่ว่าก็ ต้องไลฟ์ค่ะเพราะว่าคอมเมนต์หมู่บ่ได้สองมื้อแล้วค่ะพี่น้อง ซื่ออยู่ เอ ไอ เพิ่นเซาให้เล่นนำแล้วเนาะ ไปมาเพิ่นบ่อยากได้เฮาแล้วประมาณว่า รับมีดก็จนแล้วบ่มีไผเข้ามาทักทายจักคนเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะค่ะ ก็เลยสิมาให้เพิ่นเห็นว่านี่ล่ะตัวจริงของเฮาเนาะค่ะ ยายเป็นสแปมพู้นล่ะค่ะ <laughs> ก็เลยมาไลฟ์ให้มันให้เพิ่นเซาสงสัยเนาะค่ะว่าเฮาบ่เฮาเป็นคน ว่าก็ลองเบิ่งซื่อๆเพราะว่ามันคอมเมนต์บ่ได้สองมื้อแล้วค่ะ ให้ลงคลิปมื้อละสี่ห้าคลิปแต่ว่าบ่ให้คอมเมนต์นี่มันแม่นอยู่บ่ซื่ออยู่ เอ ไอ เพิ่นเซาให้เล่นนำแล้วเนาะ พ่อใหญ่มากเพิ่นบ่อยากได้เฮาแล้วประมาณว่า มันคือมืดแท้เปิดไฟเบิ่งกันดู ซื่ออยู่ เอ ไอ เพิ่นเซาให้เล่นนำแล้วเนาะ พ่อใหญ่มากเพิ่นบ่อยากได้เฮาแล้วประมาณว่า ว่าก็ลองเบิ่งซื่อๆเพราะว่ามันคอมเมนต์บ่ได้สองมื้อแล้วค่ะ ให้ลงคลิปมื้อละสี่ห้าคลิปแต่ว่าบ่ให้คอมเมนต์นี่มันแม่นอยู่บ่ ไลฟ์พอซ้ำซ่ารับมีดแล้วก็เอาดอกค่ะ ขอบคุณ สิมาอยู่มืดๆแฮ่งสิว่าปลอมคักเนาะ เห็นมีดกรีดยางไปนำกรีดยางแล้วก็ยังถ่ายให้เพิ่นเห็นอยู่ว่าเราเฮ็ดยาง ถ่ายถ้วยยางเกือบคุมื้อ เพิ่นก็ยังมาว่าเราเป็นสแปมอยู่งึดค่ะ เพราะว่าเวลายายก็ ยังอยู่อีกบ่ไกลแล้วค่ะ กรีดยางแล้วก็ยังถ่ายให้เพิ่นเห็นอยู่ว่าเราเฮ็ดยาง ถ่ายถ้วยยางเกือบคุมื้อ เพิ่นก็ยังมาว่าเราเป็นสแปมอยู่งึดเพราะว่า เอ ไอ เพิ่น ว่ายายบ่มีตัวตนเนาะค่ะเพิ่นเพราะว่าบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วเนาะตอบคอมเมนต์บ่ได้ บักหลายอะยะเลย ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ กลับไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะค่ะ ก็เลยสิมาให้เพิ่นเห็นว่านี่ล่ะตัวจริงของเราเนาะค่ะ ซื่ออยู่ เอ ไอ เพิ่นเซาให้เล่นนำแล้วเนาะ พ่อใหญ่มากเพิ่นบ่อยากได้เฮาแล้วประมาณว่า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดผ่านมาก็มารับชมให้ยายเนาะ ก็ ก็เลย ยังบ่มีก็จัก สิบนาทียี่สิบนาทีก็ยังดีเนาะค่ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ